นั่นคือคณะรัฐมนตรีก่อนประชุมนัดสุดท้ายนี่นะครับมีการประชุมและมีวาระจรเข้ามา และวาระจรนั้นเป็นพิจารณาลับด้วยขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่บุคคลบางกรณี
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถึงวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าบุคคลบางกรณีนี้เป็นใคร
อ๋อ
ก็ยังมีสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่3เรื่องชัดๆที่เห็นเนี่ยและมีเรื่องที่4ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
แต่ไม่พูดก็ไม่ได้
<chuckles>
มันเป็นเรื่องแต่ไม่รู้เป็นเรื่องอะไร
ค่ะ
นั่นคือคณะรัฐมนตรีก่อนประชุมนัดสุดท้ายนี่นะครับ
อืม
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ประชุมเพื่อ จัดการหลังจากที่นายกพ้นจากตำแหน่งนะครับ มีการประชุมและมีวาระ จรเข้ามา และวาระจรนั้นเป็นพิจารณาลับด้วย
อืม โอ
อืม
เรื่องอะไรก็เรื่อง
้
ขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่บุคคลบางกรณี
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถึงวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าบุคคลบางกรณีนี้เป็นใครนะครับ
อ๋อ อืม
อืม
นั่นก็หมายความว่าเป็นการ ให้คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบเพื่อ ขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่บุคคล และบุคคลนั้นไม่รู้ใครนะครับและ
เออ
อืม
ก็เป็นบางกรณีด้วยไม่ได้ให้ทั่วไปเป็นการเลือกปฏิบัตินะ
เออ
โอ
ครับ
เออ
้
ซึ่งการที่เป็นวาระลับวาระจรแล้วก็งึมงำกันอยู่อย่างนี้
อืม
ทำให้คนคิดได้เองทำให้คนคิดเองนะว่าหรือว่าจะเป็นการขอพระราชทานอภัยโทษให้คุณยิ่งลักษณ์
อืม
เพราะมีข่าวใช่ไหมครับว่าคุณทักษิณเคยประกาศไว้เมื่อเดือนเมษาเนี่ย ว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับประเทศไทยแล้วนี่จะกลับมายังไงต้องกลับมาแบบไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวใช่ไหมครับพี่เป็นยังไงน้องก็ต้องมาอย่างนั้น
อ๋อ อืม อื
เพราะฉะนั้น
ม
เป็นไปได้ไหมว่าการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีวาระจรและลับครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือการอนุมัติหรือให้เห็นชอบ ในการที่จะขอพระราชทานอภัยโทษ ให้แก่คุณยิ่งลักษณ์เป็นบางกรณี
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มันก็ท้าทายความรู้สึกของประชาชนมากนะครับ
อือฮึ
นี่เป็นสี่เรื่องเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้ามาในยามนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ราบรื่นเท่าไหร่นักนะครับยังมีต้องเผชิญหน้ามากมายและยิ่งกว่านั้น เมื่อย้อนกลับไปที่สิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดไว้ตอนนี้ไปดูเลยครับ มีการเอาใน TikTok เต็มไปหมดสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งเคยปราศัยหาเสียงไว้เนี่ย
ใช่ค่ะ
1ปิดสวิตช์3ป อะไร
ปิดสวิตช์สว
ปิดสวิตช์สว
คนไทยมีกินมีใช
คนไทยมีกินมีใช้
้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอืม
มีศักดิ์ศรีเนี่ยสามคำนี้นะครับตอนนี้สวนี่ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ และชุดใหม่ก็ยังไม่รู้จะว่ายังไงกันเนี่ยนะครับกกต.ไม่ทำอะไรเลยทั้งที่ข่าวก็หึ่มมาทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
และปิดสวิตช์3ปตอนนี้ปไหนล่ะครับ
ตอนนี้เหลือปอป้อมค่ะที่ยังอยู่
ปป้อมไม่ได้มีตำแหน่งแล้วนะครับแต่จะไป ปิดสวิตช์พรรคปป้อมหรือเปล่าเนี่ย
นี่สิคะ
นี่ก็เป็นสี่เรื่องนะครับเพราะ 4-5 เรื่องกันมาแล้วเพราะใน
อืม
4-5 เรื่องอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับอาจจะก่อให้เกิดคลื่นใหญ่พรมแรงขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ เพราะไอ้คะแนนเสียงที่ได้เนี่ย319 เสียงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยผมจับเลิกจับยามดูแล้วเวลาที่ได้นายกรัฐมนตรีและตัวเลขที่ได้เนี่ย มันให้คำเตือนอยู่นะในความหมายทางวิชาเลขศาสตร์เนี่ย
โอ้
เลข319เนี่ยคือคำเตือนถึงนายกรัฐมนตรีคนที่31ว่า
โอ้
คุณจะต้องระมัดระวัง3เรื่องนี้ให้ดี